กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน อยู่กับ 3 รถขุดที่กำลังขยับตัวอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นนี่คันแรกเลย Sunny SY 2154 Super ACE ครับป๋าเจาะปรมาจารย์สายโหด หลังจากที่ฝนถล่ม ก็ มีภารกิจแล้วครับ มันทอยดินเหวี่ยงดินไม่ได้ ขึ้นคันไม่ได้เดี๋ยวมันเละ เถ้าแก่สั่งเล่นโคลนครับ เอาโคลนลงหลุมครับ เนี่ยเอาโคลนลงหลุมก่อนเลย ในช่วงที่ว่างเล่นไอ้เละๆนี่แหละ เปิดแยกตัวออกจากชั้นหน้าดินรอเลย ฝนหยุด ค่อยทอยดินต่อ นี่เป็นในส่วนของป่าเจาะนะครับอยู่ บริเวณ หน้าบ่อดูดน้ำขึ้นมาทำประปาของหนองทับ เนี่ย อำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ ถัดกันไปนะครับ จอดครับจอด 204 คูไว้ แต่ว่าเจ้าตัว นู่นครับโดยสารอยู่กับ อาจารย์วุฒิครับ 215C ที่กำลังเล่นโคลนคู่กับ โกเบ SK 200 รุ่น 8 คุณปู่ของฟ้าบันดาลครับนายตะ นู่นเลยฝั่งนู้น ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็ยังโปรยๆอยู่ ตกลินลินอยู่ ชุดใหญ่นั้นหยุดไปแล้วมีน้ำขัง เจิ่งนองเลยครับข้างล่าง โคลนที่ว่าเหนียวเหนียวนี่เละเป็นโจ๊กอีกแล้ว เนี่ยปัดออกไป ให้เหลือแต่ชั้นดิน ฝั่งนู้นนะเตรียมการที่จะ ขุดให้กับหกล้อ ทางขึ้นอยู่ตรงนู้น แต่ว่าฝั่งป่าจ้อนี่ เตรียมการที่จะทอยขึ้นมาแล้วครับ ทอยขึ้นมาเอาดินขึ้นมา ก็มากบบ่อนี้แหละจุดนี้ก็มากบบ่อนี้เลย3 คันครับที่ขยับตัว204ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ สเตอร์หมด นะครับ เฟือง sprocket หมด เดินลำบากก็เลยไม่เดินเอาไว้ยืนรอตักดิน โคลนของป่าจอก็เละเป็นโจ๊กเช่นเดียวกันครับ นี่ปัดลงไป สายบรรทุกจอดสนิท แดดออกวิ่งได้เมื่อไหร่นู่นแหละกลับมาเจอกันใหม่สำหรับสายบรรทุก ทยอยกลับบ้านไปบางส่วนแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่คันครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าด้วย ช่วงฤดูหว่านไถทำไร่ไถนา ฝนฟ้า ฝนก็จะมาถี่หน่อยครับช่วงนี้ ปัดลงหลุมครับ ลงจุดที่ขุดลอก ออกมาแล้ว เวลานั้นค่อย ไล่ตีไล่ละลาย ปรับพื้น ระดับนี้ขุดเผื่อไว้แล้วเผื่อไว้เยอะเลย สองคันหันหน้าเข้าหากัน ดินก็เหลืออยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับ วิ่งออกไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ขยับเดินป่าเจาะ บุกไปเรื่อยๆนี่เพิ่งจะเริ่มครับ โคลนมันค่อนข้างหนาเพราะว่า ตอนที่ขุดดินขึ้นฝั่งนู้นก็โยนโคลนมากองไว้นี่แหละข้างหน้าเนี่ย ก็เลยค่อนข้างหนา ขุดไปสะกิดไปเจอไม้ นี่ครับหกล้อ จอดครับ นอนอยู่หน้ารถใครหน้ารถมัน 1 2 3 4 5 6 6 คันครับที่เหลือ นอกนั้นกลับบ้านหมด จากทั้งหมด18 คัน ยาวไป ลุยไปป่าเจาะ งานนี้โคลนล้วนๆครับ3ขุนพล รถขุดฟ้าบันดาล